สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนพี่ๆแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมเนาะก็ แนวทางหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆเนาะก็วันวันนี้ก็หลายๆวันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมสังเกตนะครับเนาะ ก็เหมือนแนวทางเขาจะ ล็อกออกคล้ายๆกันนะครับพี่ๆดูนะครับ อันนี้ลาวสตาร์นะครับผลออกเจ็ดหกสี่ ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะเจ็ดหกห้า อันนี้สามแปดอันนี้สามสองนะครับพี่ๆก็คือผิดแค่เลขสี่กับเลขห้าเนาะเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกห้านะครับเนาะ อืมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับพี่ๆ เมื่อลาวสตาร์นะครับผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับไม่มานะครับพี่ๆนะต้องขอโทษด้วยหลุดไปนะครับรอบนี้ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกรูดศูนย์ผลที่ออกเจ็ดหกห้าสามหก ในรอบนี้ศูนย์ไม่มาใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกห้านะครับ มาแค่เลขเด่นนะครับผมเนาะ สำหรับลาวสตาร์ วี ไอ พี ส่วนแนวทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมเนาะก็แอดขอฝาก พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ด้วยนะครับเผื่ออาจจะเพิ่งแวะผ่านมานะครับยัง ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มในทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับหรือว่าไปที่ หน้าโปรไฟล์นะครับหน้าโปรไฟล์ YouTube เนาะก็ กดเข้าไปในหน้ารูปโปรไฟล์แล้วก็รอรอขยับขยับเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับเนาะลองหาคำว่าชุมชนนะครับพอดีว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนทักทายมาหากันได้นะครับพี่ๆ สำหรับนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สามสี่ สามหก สามเก้า สามตัวนะครับผมสามตัวผมให้ไปที่สาม เก้าหกนะครับ ลาวสตาร์นะครับ นะครับผม ส่วน ในรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสี่นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่สอง สี่ห้า สี่หก สามตัวผมให้ไปที่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สองนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆ ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ขอให้แนวทางมาเฮงๆปังๆนะครับผมขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับที่ให้การติดตามนะครับรับชมนะครับเนาะ แนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ